สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรงประเด็น ทางช่องตรงไปตรงมาทีวีกับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตใส่ชุดแบบสบายๆ นะครับเข้ามาพูดคุยในประเด็นกัน ก็คงจะหยิบยกประเด็นของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้มีการวินิจฉัย นะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่วันที่สิบ ที่ผ่านมานะครับกรณีที่มีผู้ร้อง ในเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะซึ่งผู้ถูกร้องก็จะมีคุณรุ้งคุณอานนท์นะครับแล้วก็กับพวก จนกระทั่งศาลมีคำวินิจฉัยออกมาว่า พฤติกรรมหรือว่าลักษณะการชุมนุม การปราศัย ของน้องๆเหล่านี้ นะเข้าข่ายในลักษณะของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ นะในสังคมอยู่มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นนักต่อสู้นักประชาธิปไตย นะครับหรือว่านักวิชาการหลายท่านก็ออกมา พูดมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับมาวิเคราะห์ ในส่วนของคำวินิจฉัยว่า หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะสร้างความแตกแยกให้กับบ้านเมืองต่อไปหรือไม่เพียงใด หรือว่ามันจะสามารถยุติความขัดแย้งได้ แม้กระทั่งมีการพูดคุยถึงประเด็นที่บอกว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไปจำกัดเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นแล้ว มันจะพัฒนาประชาธิปไตยไปได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่หลายฝ่ายก็พยายามจะหยิบยกมาพูดกัน ว่าไอ้ความคิดในลักษณะของการคิดในเชิงปฏิรูปเชิงในการพัฒนา นะ มันจะเป็นเรื่องของการล้มล้างได้อย่างไรแต่ว่า ก็ได้แต่วิเคราะห์ ได้แต่พูดกัน นะครับก็ไม่อาจที่จะไปลบล้าง นะหรือไปโต้แย้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ นะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นศาลเดียว วินิจฉัยแล้วก็จบไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกา นะและการไปวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษามากๆนะก็จะกลับกลายเป็นว่าจะกลายเป็นละเมิดอำนาจศาล นะแต่ว่าในเชิงวิชาการก็ต้องหยิบยกมาพูดกัน นะที่ในเชิงวิชาการหยิบยกมาพูดกันนั้นก็เพราะว่า กระแสสังคมที่ มีความรู้สึกต่อคำวินิจฉัยนั้นมันมากพอสมควรข้อกังวลของสังคมก็เลยเกิด อันนี้ก็พูดในเชิงวิชาการ แต่ว่าในทางการเมืองนี่ผมครับในทางในทางคำพิพากษานั้นถือว่าจบไปแล้ว นะเมื่อศาลวินิจฉัยแล้วคือจบ นะจะเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมแต่ยุติแน่ยุติธรรมหรือไม่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ยุติแน่นอน นะยุติและเป็นธรรมหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง นะอันนี้ก็แล้วแต่ บางคนก็ออกจะบอกว่าเอ้าก็ศาลก็วินิจฉัยยุติธรรมแล้วก็แล้วแต่ แต่บางคนก็จะบอกว่าโอ้ยคำวินิจฉัยอย่างนี้เป็นไปได้ยังไงมันไม่ยุติธรรมอันนี้ก็แล้วแต่อีกนะมันเป็นความรู้สึก นะหรือความคิดของคน นะที่อยู่ในประเทศไทยเราหรือแม้กระทั่งความคิดของคนในโลก นี้นะฮะในประเทศอื่น นะที่เขาจะมีต่อคำวินิจฉัย แต่ยังไงก็จบครับจบนั่นก็หมายความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร และจะเป็นแนวในการปฏิบัติ วันนี้สิ่งที่ไม่จบคือการเมืองครับ นะคือการเมืองคือผลของคำวินิจฉัยเนี่ยผมเคยพูดมาสองวันแล้วจะมีผลอยู่หลายประการหนึ่ง มีผลเรื่องการกำหนดทิศทางการพูด ทิศทางการปราศัย ทิศทางการเรียกร้อง นะหรือแม้กระทั่งทิศทางการอภิปรายด้วยซ้ำไปนะฮะ ว่าทิศทางในการ พูดในการแสดงออกต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในกรอบขนาดไหน จะเป็นตัวกำหนดทิศทางได้ระดับหนึ่ง เพราะถ้านอกทิศทางก็จะกลับกลายเป็นว่าคนจะหยิบยกประเด็นเหล่านี้ออกมาแจ้งความมาแจ้ง ข้อหาในการดำเนินคดีในข้อหาไม่ว่าจะเป็นล้มเจ้าไม่ว่าจะข้อหา ล้มล้างระบอบการปกครองข้อหากบฏและก็ว่ากันไปจะไปเยอะเลยล่ะครับจากผลคำวินิจฉัยตรงเนี้ย นะเพราะฉะนั้นจากนี้มาตรฐานก็จะเปลี่ยนไป นะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น สิทธิเสรีภาพที่อ้างรัฐธรรมนูญออกมานั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีกรอบจากคำวินิจฉัยของศาล ใครเกินเลยก็จะเสี่ยง นะอันนี้คือการเมืองครับ การเมืองในซีกที่ไม่เห็นด้วยกับการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีกของรัฐบาล อันนี้แน่นอนนะ ไม่อยากให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไม่อยากให้เกิดการอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีผลกระทบต่อรัฐบาล เพราะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมันมีแผล นะมีแผลค่อนข้างเยอะ ที่มีโอกาสที่จะถูกตี มีโอกาสที่จะลองหยิบถูกหยิบยกเอามาพูดและมันข้อหาหรือว่าการกล่าวหาที่ถูกตีถูกหยิบยกขึ้นมานั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเหตุผลที่ สังคมฟังแล้วเนี่ย น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นในซีกรัฐบาลก็พยายามที่จะไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอันนี้เป็นที่ปรึกษานายกนะฮะก็มาจุดประกายเช่นเดียวกันบอกว่า นะ จบแล้วแต่ไม่จบหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด จะต้องรับผิดด้วย คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีโทษทางอาญานะครับไม่มีโทษทางอาญา นะเมื่อยื่นคำร้องต่ออัยการ นะถ้าอัยการเห็นว่าเป็นลักษณะการ ทำลาย นะครับล้มล้างการปกครองอัยการก็จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าไม่ยื่นภายในสิบห้าวันผู้ร้องก็สามารถยื่นต่อศาลได้เองในกรณีนี้เป็นกรณีที่ผู้ร้องยื่นต่อศาลเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ พอมันจบแต่มันไม่จบ ผลคำวินิจฉัยเนี่ยจะกลับกลายเป็นว่าจะเป็นประเด็นในการเอาผิด ไม่ว่าจะเป็นผู้ซึ่ง ปราศัยโดยตรงหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆอันนี้คุณพีรพันธ์เนี่ยนะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับออกมาแล้วนะครับ นะมากระตุ้นให้เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เอาละสินะครับมันจะเกี่ยวข้องขนาดไหนล่ะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของสังคมที่บอกว่าจากนี้ไปจากผลคำวินิจฉัยจะเกิดการแตกแยกที่ค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ผมผมมองอย่างนั้นจริงๆนะครับคุณนรพิภพ บอกว่าโอ้นะครับมันจะไปหกตุลาหรือเปล่านะคิดกันไปถึงโน่นเลยนะครับ นะ การสกัดกั้นบางอย่างมันก็เหมือนกับสร้างกำแพงกั้นน้ำนะฮะกำแพงกั้นน้ำยังสามารถ control ได้นะฮะแต่กำแพงกั้นประชาชนนี่ยากครับ นะเพราะเป็นมันเป็นเป็นลำน้ำมหาศาล พรรคที่ถูกเพ่งเล็งวันนี้คือพรรคก้าวไกลอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหม วันนี้กกต.นี่นะ กำลังขอคัดคำวินิจฉัย นะเพื่อที่จะเตรียมเล่นงาน พรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็อันตรายอีกนะครับ ความแตกแยกจะเกิดขึ้นอีก นะคือกกต.เนี่ยก็รู้อยู่นะครับว่ามายังไง <laughs> นะต้องมี follow แน่นอน นะมีต่อเนื่องแน่นอนคือคัดคำวินิจฉัยว่าคำวินิจฉัยของศาลโดยละเอียดแล้วเนี่ยพาดพิงไปถึงผู้เกี่ยวข้องที่เป็นพรรคการเมืองใดบ้าง อาจจะเป็นเหตุเป็นข้อหาที่ถึงขั้นบอกว่าเสนอยุบพรรคเลยทีเดียวนะครับ น่าห่วงครับ น่าห่วง นะผมก็เลยไม่รู้จะพูดคำไหนจึงหยิบยกประเด็นนี้บอกว่าศาลจบแล้ว แต่การเมืองไม่จบ การเมืองเป็นการต่อสู้เพื่อห้ามหันฝ่ายตรงข้ามครับ ใช้กลไกทุกรูปแบบเพื่อห้ามหันเพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้าม นะคนที่เกี่ยวข้องกับการปราศัยโอ้ ทำไงล่ะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะฮะ และสำคัญเนี่ยที่สิ่งที่ผมมองก็คือว่าการปราศัยหรือการแสดงออกใดๆเนี่ยผมเนี่ยเปิดใจกว้างนะผมว่า จะปราศัยจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะมันมันก็มีกฎหมายรองรับในเฉพาะส่วนถ้าสมมติว่าพูดความเท็จปราศัยด้วยความเท็จ ก็ไปว่ากันเรื่องของความเท็จของมันตรงนั้น แต่ว่าตัวเจตนาไม่มีใครที่จะไปล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ <laughs> ผมเชื่อไม่มีฮะในความรู้สึกของผมนะไม่มีนะครับ มีแต่อยากจะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ได้อยู่คู่ประเทศไทย นะครับเป็นสถาบันหลัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการ วิพากษ์วิจารณ์น้อยที่สุดการยอมรับมากที่สุดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่หลายคนคาดหวังอย่างนั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับโดยเจตนาไม่น่าจะมีเจตนาที่จะไปล้มล้างแต่ผลของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะกลายเป็น ส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยของศาลอาญา นะครับศาลอาญาไม่น่าจะวินิจฉัยเกิน ออกไปก็คงจะลำบากมากพอสมควรนะครับถ้าจะวินิจฉัยถึงเจตนาออกไป นะก็จะมากมากเกินลำบากมากพอสมควรละครับ นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตสะท้อนนิดแล้วกัน นะผมห่วงฮะห่วงบ้านเมืองวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว เศรษฐกิจวันนี้ก็แย่สุดๆนะครับคนลำบากโควิดเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเอานะครับถ้ามันติดรุนแรงก็ไม่แน่ฮะอาจจะต้องใช้มาตรการเข้มมาตรการแรงอีกก็คืออาจจะปิดประเทศปิดบ้านปิดเมืองปิดร้านอาหารอีกหรือเปล่า อันนี้เศรษฐกิจก็ยังยากลำบากอยู่ ของก็แพงหมูกิโลร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ ผักชีกิโลละสี่ร้อยถ้าพูดกันอ่ะผักก็แพงทุกอย่างแพงหมดครับแต่รายได้น้อย คนงานต่างด้าววันนี้ทะลักก็ดูข่าวแต่ละวันดูทะลักกันมานะครับเมื่อเช้าดูข่าวมาจากซีกไหนซีก กาญจนบุรี เกือบสองร้อยคนเห็นไหมฮะเกือบสองร้อยคนอันนี้แหละครับคือปัญหาที่เราจะต้อง หยิบยกมาพูดกันมากพอสมควรว่าเศรษฐกิจวันนี้แย่อยู่แล้วนะครับ เศรษฐกิจวันนี้แย่อยู่แล้ว ลำบากอยู่แล้ว นะฮะถ้ามีความ แตกแยกจากกระบวนการคิดกระบวนการวินิจฉัยต่างๆเนี่ยนะฮะหรือว่ากระบวนการเอาแพ้เอาชนะหรือทำลายล้างการเข่นฆ่าทางการเมืองกันเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งเป็นความแตกแยกที่ ผมว่าประเทศไทยเป็นข้อกรรมเหลือเกินนะครับ นะฮะ เออมันจบที่ศาลแล้วแต่การเมืองไม่จบเนี่ยนี่คือตัวปัญหา ครับก็ ด้วยความห่วงใยกันเลยหยิบยกเรื่องนี้มาพูดครับก้าวไกลคงจะหนาวหนาวร้อนๆอยู่เหมือนกันเห็นบอกว่าก้าวไกลเองก็ต้องออกมาโวยออกมาต่อสู้เหมือนกันว่า นะฮะการ กกต.หยิบมาลักษณะอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอาจจะรุนแรงมากขึ้น นะครับเอาละครับบ้านเมืองสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตฝากเป็นประเด็นไว้ นะครับแล้วก็วันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคาม อืมเย็นๆทุ่มวันนี้ เจอกันที่มหาสารคามนะครับคุณสุทินคลังแสงก็จะไลฟ์ จัดทอล์กโชว์ นะก็ไปให้กำลังใจกันหน่อย นะไปให้กำลังใจท่านผู้ชมท่านใดว่างตอนประมาณหนึ่งทุ่มก็ติดตามทางช่องตรงไปตรงมาได้ นะครับก็จะถ่ายทอดออกมานะฮะ ก็เป็นการทอล์กโชว์ของคุณสุทินคลังแสง นะประธานวิปฝ่ายค้าน นะก็ถือว่าเป็นดาวสภาในการอภิปรายคราวนี้จะเป็นการทอล์กโชว์แบบสลับเพลง <laughs> ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาในการพูดคุยทักทายกันเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ